สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำที่เคยครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ พิมพ์เตารีดครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเปลือย นะครับเป็นเนื้อทองแดงเปลือย นะครับ ข้างหลังอุดผงอุดผงศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายนะมีพลอยเสก นี่เป็นพลอยเสกนะครับนี่เป็นเกศาของครูบาน้อย ใส่จีวรครูบาน้อยตะกรุดจานมือครูบาน้อย แล้วก็โค้ดเงิน แล้วโค้ดหมายเลขนะครับสวย นะครับเข้มขลังนะครับครูบาน้อยท่านก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังมาตั้งแต่สมัยครูบาพัดนะครับ พระอาจารย์ท่านสรีระสังขารเผาไม่น่าไฟไม่ไหม้ไฟท่านก็ อธิษฐานจิตจนกระทั่งเผาไม่ไฟกันได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะนะครับอธิษฐานให้ลมไปทิศทางอื่นก็ได้นะครับ นะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องนะมีกล่องเดิมๆมี ซองมาให้นะครับผม เข้มขลังมากนะครับรุ่นนี้นะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ